สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับคลิปนี้ผมจะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่เหมือนเดิมนะฮะมาช่วยกันดูมาช่วยกันวิเคราะห์แล้วกันนะฮะว่าตัวอย่างเนี้ยทำออกมาดีไหมกับเน็ต ไอ ดาย สวยตายละมึง เป็นตัวอย่างหนังไทยที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เลยนะครับมีเพื่อนๆขอเข้ามาทาง inbox นะฮะให้ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องนี้สักหน่อยนะฮะก็เป็นแนวหนังผีอีกแล้วนะฮะผมก็ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าแบบน่ากลัวขนาดไหนอะไรยังไงก็ต้องไปดูพร้อมๆกันละกันแต่เคยแอบได้ยินข่าวมาแวบๆวัมๆนะฮะเหมือนว่าเป็นการโปรโมทของนักแสดงนำท่านหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะจากข่าวดังๆที่ผ่านมานะก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไป รีแอ็คชั่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet มาให้ผมนะครับวันนี้นะครับมีคุณณัฐธิดาผลาพฤกษ์นะฮะห้าบาทนะฮะแล้วก็คุณสวโรจน์อิสราพงศ์สกาวสิบบาทนะฮะถ้าใครสนใจยังไงจะสนับสนุนช่องของผมเนี่ยก็มีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะฮะรายละเอียดอยู่ในนั้นนะ donate เข้ามาได้ครับ ไป
Merry Christmas นะครับ
อือหือ นั่นนมเหรอเนี่ยอือหือ ผมนี่เมานมเลยโดนเด็กดอก <laughs> เฮ้ย กี้เหมือนเหมือนมีแฮชแท็กต่ำตรงด้วยนี่เหรอเป็นการ
โมนิก้านี่มันใคร
น้องเน็ตไอดอลคนหนึ่งอะ
โปรโมทหนังจริงปะ
ใจเด็ดมากเลยนะ ถึงกับไลฟ์ฆ่าตัวตายเนี่ย
คนไม่ชอบเขาเกลียดเขาก็เยอะนะ
จากว่าต้องมีคนเอาไอ้เขาน้องอะมาแกล้งสา
แล้วถ้ามันไม่ใช่คนแกล้งอะ
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังมึงเหรอ
ห้าคนที่ถูกแท็กในโพสต์นั้นเขาตายไปแล้ว
เฮียตกใจเลยแซ่
คุณเมย์ก็ถูกแท็กในวิดีโอนั่นนี่
คุณได้รับข้อความเสียงจากโมนิก้า สวัสดีค่ะพี่ส้มนี่โมนิก้าค่ะ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าคุณจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮียผีโผล่สัตว์ เฮียขนลุกเลย
ประตูเปิดไม่ได้ค่ะ
เฮียผีไทยทำไมมันน่ากลัวอย่างวะ
มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ บอลชัย
สัตว์
มึงอยู่ไหนอะ
มืดเลย เฮียเสียงใหญ่ๆแบบนี้ อย่า เฮ้ยเฮียคอหักเฮียตูดหักด้วยมึง เฮ้ย โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขอโทษ ขอโทษก็ได้ ขอโทษแล้วเรื่องมันจบอะ
เช็ดแค่
ฮะ
โอ้ยเฮียผีเหยียบหน้า เฮีย น่ากลัวอยู่นะ ก็จบแล้วนะฮะกับการ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องเน็ต ไอ ดาย สวยตายล่ะมึงนะฮะความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีความหลอนน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะฮะตามสไตล์ฉบับหนังผีไทยๆรูปลักษณ์ที่โผล่มาสำหรับผีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้หลอกหลอนเหมือนเดิมเดาเลยนะถ้าใครไปดูหนังแล้วเจอแบบผีแบบตัวนี้เข้าไปเนี่ยน่าจะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวถ้าคนกลัวผีนะส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนกลัวนะฮะโอ้โหดูจากตัวอย่างเนี้ยผีน่ากลัวอีกแล้วดูจากปมในเรื่องแล้วเนี่ยปริศนาอะไรต่างๆเนี่ยมีความคล้ายๆกับหนังฝรั่งเรื่องอะไรวะ ที่แบบ ผีมาหลอกทางอินเทอร์เน็ตอะทางแชทอะไรอย่างเงี้ย เรื่องอะไรวะนึกไม่ออกว่ะเฮ้ยเอ้ยอยู่ในสมองเนี่ยแต่นึกไม่ออกใครนึกออกเนี่ยคอมเมนต์ทีดิก็ประมาณนั้นนะฮะดูจากทีมเรื่องแล้วน่าจะคล้ายๆหนังเรื่องนั้นนะนะแต่ว่าแต่ว่าผีในเรื่องนี้ออกมาให้เห็นเป็นตัวๆเลยฮะและนักแสดงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเรียกเรตติ้งจากข่าวที่เขาโด่งดังกันอยู่ในตอนนี้เหมือนกันนะฮะเห็น คุ้นๆเมื่อกี้เห็นแฮชแท็กเนี่ยกับในข่าวช่างเหมือนกันเลยนะฮะนี้ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าก็ไม่อยากจะพูดถึงมากมายนะฮะเดี๋ยวจะเป็นประเด็นให้เขาไปด่านะฮะถ้าให้คะแนนนะสำหรับความน่ากลัวความหลอนของหนังเรื่องนี้ ผมว่าน่ากลัวอีกอะเป็นหนังผีที่น่ากลัวอีกอะผมให้ห้าเต็มห้าแล้วกันสำหรับความหลอนนะอันนี้ผมไม่รู้ผมให้เยอะไปหรือเปล่าแต่ผมเป็นคนกลัวผีไงดูไปแล้วในระหว่างดูไปเนี่ยเป็นตัวอย่างที่แบบตื่นเต้นขนลุกอยู่เหมือนเดิมถ้าใครชอบหนังผีดูตัวอย่างนี้ก็ต้องอยากดูอ่ะใช่ไหมก็จบแล้วนะฮะสำหรับการรีแอ็คชั่นหนังนี้ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ชอบกันไหมให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์กันได้ไว้เจอใหม่กับการรีแอ็คชั่นหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ